เราจะไม่เล่าเรื่องคนที่กรีซหรืออะไรไม่เอา
เออ
เอา เอาเอาแล้วเอาแล้วจั่วแรงด้วยจั่วแรงด้วย
เดี๋ยว จริงหรือไม่
ไหน
จริงหรือไม่ฮะ
ไม่มี คิดไหนจ๊ะ
เขามีข่าวว่าพี่มีลูกแล้วและสามีอยู่ต่างประเทศครับพี่
จริงเหรอ
เล่าเรื่องเกาะมิคอนอสเลยพี่เอาเลยซานโตรินีมิคอนอสน่ะว่าไป
เออ พี่แบบไหนเนี่ย
สงสารโดนมันโดนลุม
ก็ไม่มีจริงๆนะถามว่าลูกใช่ไหม
ลูก
อันเนี้ยตอนพี่ออกอัลบั้มชุดสามอ่ะ เหมือนมีข่าวว่าพี่มีลูกเหมือนกัน
ครับ
อ่า
เออแล้วพี่ก็จำได้พี่เข้าไปคุยกับพี่ออสที่แกรมมี่บอกพี่เขาเขียนข่าวอย่างนี้เกี่ยวกับตินาได้ไงมันมันไม่ใช่ข่าวจริงอย่างเงี้ยคือเหมือนเราเสียหายนึกออกไหม
อ่า
ครับ
แล้วบอกว่าอ๋อ มันไปห้ามไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ความจริงเดี๋ยวมันก็
มันก็หายไป
หายไป
ก็เฟดหายไปเอง
แล้วแล้วทำให้เราแบบว่า <coughs> นึกถึงที่พี่เต๋อพูดบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีเรื่องราวอะไรที่มาทำแบบมากระทบอะไรเราเยอะๆเนี่ยแต่ว่ามันมันไม่ใช่ง่ายที่เราจะผ่าน ผ่านเส้นทางนี้ได้แต่ว่าคือเราต้องแข็งแรงอะไร
อืม
อืม
ก็คืออันนั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งบทเขาเรียกอะไรนะทดสอบ
บททดสอบบททดสอบ
ใช่
ก็จะมีปัญหาแล้วคนในวงการแล้วดังขนาดนี้คือบางทีมันก็กุ้มใจนะแล้วบางทีหลิวเตอร์หัวบินลงมาที่ห้องซ้อมอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เออไหนว่าซิว่ายังไง
เอาไม่ได้จด
โอ้โหรู้หมดทุกอย่าง
วิลลี่เหมือนอยู่บ้านเขาอ่ะ
อุ้ย แต่เรื่องนี้มันต้องเมาไง
มันต้องเมานิดนึง
อันนี้มันต้องเมา
อ่า
ขนาดบินมาเลยนะครับคุณวันนั้นมันเป็น
เหรอ
ใช่
ยังไงนะ
ตอนนั้นคนที่คนดูแลบอกว่าเนี่ยมีหลิวเตอร์หัวอยากจะขอเจอตินา
อุ้
อืม
ตอนนั้นเราก็เลยบอก
ย
ใครคือหลิวเตอร์หัวอ่ะเราไม่เราเราเราก็ไม่รู้ไง
เราเราเป็น
เออ
บอกอะไร ไม่รู้จักหลิวเตอร์หัวเหรอบอกเป็นดาราฮ่องกงเลยเราก็บอกว่าแต่ช่วงนี้ยุ่งนะ
อืม
นี่
กล้องกรุณาซูมเข้าไปใกล้ๆ
เว้ยช่วงนี้
บอกว่าบอกว่าช่วงนี้ยุ่งนะบอกว่าซ้อมคอนเสิร์ตเราไม่น่าจะมีเวลาให้เขาได้แต่ถ้าเขาอยากมาเจอ
ดูแววตา
หลังจากซ้อมเต้นตินามีซ้อมร้องก็ให้เขาไปเจอที่ห้องซ้อมร้อง
โอ้ย
แล้วเขาก็ไปไป
ไปไหมไปอุ้ย แล้วแล้วได้คุยกันไหมฮะ
เขาเขาก็มาได้ได้เจอแนะนำตัวกัน
มา เจอเจอเจอ
เขาจะยังไงอ่ะ
ยังไงเขาจีบกันยังไงวะ
ไม่เขาก็ไม่ได้
เขาแค่อยากรู้
ไม่คิดว่าเขาจีบนะ
อ่าอ่า
ในส่วนตัวนะที่นาไม่คิดว่าเขาจีบนะเขาบอกว่าเขาอยากจะรู้ว่าเออแบบนักร้องไทยเวลาทำงานเวลาอยู่เตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่แหละพี่หลิวเออ
มาแนวมาทำทำเป็นคุยแนวงานกูก็ใช้อย่างนั้นไม่ไม่ใช่หรอกจีบเชื่อดิต้องจีบ
พี่ลูกเหรอ พี่หลิวเตอร์หัวเขาเรียกมันดูงานก่อนเงี้ย
ไม่
อืม
อุ้ยพี่หลิวอ่ะ
แต่เขาอาจจะอยากอยากจะมาแบบปูตลาดในเมืองไทยหรือเปล่า
ไม่หรอก อ้าวถ้าก็โท
ก็ไม่แน่เราก็ไม่รู้ไง
ก็ไปขอนัดพี่ป้อมพี่โต๊ะสิ
เออ
เออทำไมล่ะ
จะมานัดพี่ตีนาทำไมไปหาพี่เต๋อสิ
เออ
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 นั่นน่ะสิ
ใช
ใช่ไหมพี่
่
แต่เขา nice นะน่ารักมากเลยแบบ
เอางี้เราก็ต้องถามตรงๆคนทางบ้านเขาอยากรู้ได้แลกเบอร์กันไหม
อ่า
เขาก็ให้เบอร์เขาอะ
โอเค
มันต้องอย่างนี้สิ
ได้อยู่
ไม่แล้วเขาคงเขียนไปแล้วนะเราไม่รู้อะ
มันต้องอย่างนี้สิ
แล้วเรื่องนักฟุตบอลน่ะนักฟุตบอลนักฟุตบอลต่างชาติอ่ะ
เออ
อุ้ยอะไรอีกอ่ะ
อยากรู้แล้วอันเนี้ยถ้าพูดอันเนี้ยเรตติ้งมาแน่นอนนักฟุตบอล
เออ เออเรื่องบอล เรื่องบอลเนี่ยต้องนิดนึง
ใครอ่ะ
ต่างชาติ
เดี๋ยวนะชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ
นี่เราให้ข้อมูลทีมงานใช่ไหม
เบคเบคแฮมไง
เดี๋ยวก่อนนะชื่ออะไรอ่ะเออ
เออ
เบคแฮมไง
ไม่ใช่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 
โรเบโตคาร์ลอส
ไม่ใช่
เฮียมึงเลือกดีๆ
โอ้ยอันนั้นรุ่นรุ่นอันนั้นแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ฝรั่งเศส
คนฝรั่งเศส
ซีดาน
สีดำ
ไม่ใช่แต่ก็ดังก็ดังมากนะ
เอามาผิวขาวใช่ไหมเป็นฝรั่ง
แต่แต่เออ
ผิวขาวผิว
เป็น
เล่า
ขาว
ฝรั่งเศสป่ะฮะ
เล่าเล่า
เล่า
ฝรั่งเศส
เป็นฝรั่งเศสผิว
เหตุการณ์เล่า
คนใต้
ขาว
เหตุการณ์
อยู่ทางใต้ของฝรั่งเศส
เล่าเหตุ เล่าเหตุการณ์ก่อนละกันเดี๋ยวนึก
สวยแล้วไง บาวีบาวี
ไม่ใช่ใต้ไทยไม่ใช่ไทยใต้
ไม่ใช่อันนั้นบาวิไทยนะ
อ๋อ
ฝรั่งเศสทาง
เขาเป็น
รู้ป่ะ
อ๋อ
อ่ะอะไรกันกัน
เอเอลิกแคนโตนา
กันอ่า
โอ้
เอริกคันโตนาเว้ย
ย เดียว ว้า
เฮีย
นี่กอดเลยนะกอด้เลยนะ
โอ
เหตุ
กอดเลยนะ
เหตุการณ์ยังไงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเจอเขาตรงไหน
เหตุการณ์
ปาต้องปาร์ตี้อ่ะมันจะมีอยู่ที่หนึ่งแล้วจะมีแบบว่าอ่ะกับกับพี่พี่คนหนึ่งเนี่ยแล้วพอดีเข้ามาเมืองไทยแล้วก็พี่เต้งก็แบบอ่ะมามามาแบบมีพอดีผู้ฝรั่งฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
เออ
ก็เจอกันอู้ยก็แบบ นะ
โอ้
ก็เราฝรั่งเศสเราง่าย
ส่งพลังส่ง
ก็เหมือน
อยู่แล้วส่ง
พลังจิตอ่า
กัน
พลังจิต
เอออย่างนี้แสดงว่าพี่
ก็ก็ไม่มีก็ก็ไม่มีอะไรก็แบบว่าทิ้งเบอร์ให้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะ
อืม
โอ้โห
ไปเมืองนอกก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วพี่ได้คุยกันไหมได้จีบกันไหม
ไม่ได้ก็เจอกันแค่ครั้งทั้งนั้นแหละ
แค่นี้
อ๋อแล้ว
อืม
อืมแต่เขาก็สื่อ
เขาก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้พี่
แต่คุณเราเราไม่ทิ้งเบอร์ให้เขาใช่ไหม
แต่ว่าฮะ ไม่มาแบบ
พอเราไม่ทิ้งเบอร์ให้เขาแล้วเขาทิ้งเบอร์ให้เรา
เขาก็จะ
เออ
เราได้โทรไปไหม
เราก็ไม่
มา
ไม่โทรอีกเอ้า
เออ
ไม่รู้จะติดต่อยังไงไง
นั่นแหละเดพี่ตินา
โอ้อ่ะ นักบอลดารา
เออ
ถามแบบนี้ดีกว่าพี่
พี่ก็ไม่ได้คุย
มันมีใครที่แบบว่าเข้าเป้าเลยไหม
ใกล้เคียง
มันแบบคบหรือเกือบจะ ใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย
สสเปคเอาไงสมมติ
เออ
อืม
กงยูมาตอนเนี้ยอ่ะมา
โอ้เอาเลย
เอา
อ่ะมา
โอ้เอาเลย
เอาเลย
เดี๋ยวคิดคิดนิดนึงโอ้ยกล้องจับไม่ทันเลยเมื่อกี้
เร็วเร็วไปจะไป
เออเร็วไปมาก
เร็วไป
อายุมันแบบมันถึงเวลาแล้วว่ามันสิบแปดแล้วไงก็ต้องมีครอบครัวแล้วนะ
เออ เออ
ไม่หรอกพี่เฉยๆนะเรื่องเนี้ยพี่มีความรู้สึกว่า
เออ
ไม่รู้อ่ะพี่อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ในหัวมีแต่เรื่องนี้นะอ่ะที่พูดตรงๆ
เออเออ
อืม
พี่เป็นคนที่เออพี่ทำงงทำงานพี่อยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยพี่ก็
มีแต่ทำงาน
ชีวิตพี่ก็ happy แล้วอ่ะ
อืม
อยากรู้เสน่ห์กงยูอ่ะเอ๋ก็ชอบเหลือเกิน
ใช
ถ้า
่
อ่า
พี่อ่ะตอนแรกพี่เห็นหน้าพี่ก็เฉยๆนะ
อ่า
แต่ว่าพอดูละครที่เขาเล่นแล้วมีความรู้สึกว่า โอ๊ยทำไมมันอบอุ่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าดูแบบ
อยากก่อนไหล่เขาว่าโอ้ว่าไหล่เขากว้างตัวสูงอย่างเงี้ย
นะสูงแต่สูงหุ่นดีมากหุ่นดีมากละครแรกพี่ดูรู้ไหมบิ๊ก
เนอะเนอะสูง
ชอบผู้ชายอะไรกัน
ออกจากห้องดับจิต
อ่า
ออกมาปุ๊บเสื้อหล่น
โอ้โห
ฮะ
โอ้โหแบบ
ตาหวาน
นี่เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ กล้องกล้องอันนี้เราไม่เอาดีกว่านะเฮ้ยโอ้โห
safe safe พี่ตินา safe safe ไว้หน่อย safe กล้องเครื่องตกใจหมดแล้วพี่ พี่ safe safe ไว้หน่อย
โอ๊ย
ไอ้บ้า
กงอยู่ที่สุด
มาชัดมากเลยเงี้ยมาชัดมาก save save ไว้หน่อย save ไว้นิดนึง
โอ้ยโอ้
บาย
ถือว่าแบบว่านะเออน่ารักอ่ะสนุก
อ่ะ เอางี้ต้องถามตรงๆเลยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำอาหารอร่อยเนี่ย
ครับ
ฮะ
คุณทำให้แค่พี่เบิร์ดคนเดียวหรือจะทำให้เราด้วยฮะ ฮะ
โอ้ยกันบ้านเยอะนะเนี่ยในการ
พี่เบิร์ดเนี่ยคุยนะคุยหนาว่าอร่อยมากๆมากๆอร่อยมากที่นาทำอาหารอร่อย
เหรอ
เออ
เรามาบุกบ้านแล้วคุณทำให้เรากินได้ไหม
ได้แบบง่ายๆได้ปะล่ะ
เอาง่ายๆเลย
ได้
ได้ได้ได้
เพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้เข้าครัวบ้าง คือทำทำกินเองแบบ
ยังยังยังมุกออนจากกงอยู่ไม่ได้
ทำกินเองแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แต่ง่ายๆของพี่มันก็มีอะไรนิดนึง
ง่าย
อ่
ครับผม้
ๆได อะถ้าอย่างนั้น
า
อ่ะ
พี่ตีนาเขาก็ไม่ไม่น้อยเนาะ
เชิญ ไม่น้อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่แหละตัวตนเลย เออน่ารัก
ไปไปไปทำอาหาร
ครัวเลยดีกว่า
ไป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 
กันดีกว่า
ว้
อีกแล้วเหรอ
มาแล้วอัน
าว
นี
นี้ทำ
ให้ช่
่
อะไรฮะ
วยอะไรไหมคะ
ให้ช่วยเยอะเลยจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้โอ้นี่ก็เป็นมือทำกับข้าวของรายการ
เอ
ใช
เรานะ
อ๋อเหรอ่
อให้หนู
อ่า
อ๋อโอ้ชอบทำกับข้าวเหรอ
ซอยใช่ไหมคะ ค่ะทำได้แบบ
อะไรนะโอ้
อันนี้หนูรู้เลยถ้าเป็นไอ้กุ้งกระเทียมใช่ไหมคะ
ใช่กุ้งปาปริก้าใช่
อ่า
อ่า
พักนิด
เราต้อง
ไม่
นึง
ซอยกระเทียมกันวุ่นวายแล้วนะเนี่ยพี่
มา กระเทียมใช่ใช่แต่กระเทียมพี่ว่าเรากระเทียมเนี่ยเราต้องเราต้อง
เออ
เออเราต้อง
เราต้องซอยเราต้องซอยหมดนี่เหรอ
ใช่นั่นน่ะสิพี่เราเรามีอยู่ไหมเออ
นิดนึงมาผมทำให้ผมทำให้ก็ได้พี่ได้ไม่ต้องเหม็นมือมามามาผม
เออเออพี่พี่เดี๋ยวมือ
เอาประมาณนึงเนี่ยอ่ะ
ซอยให้
พี่พี่เวลาออกกำลังกายแล้วดูดน้ำแก้ว
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ไปไปใหญ่ไป
มุ้ยมุ้ยเอานี่ มุ้ยมุ้ยฝากเนี่ย
ใช่มากน้อยแค่ไหน
มุ้ยมุ้ยมุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มุ้ยมุ้ยทิ้งขยะไม่ต้องครับเรามีถุงครับพี่
ฮะ
เรามีถุงขยะครับ
คุณอยากทิ้งขยะคุณไม่ต้องมานั่งเรียกเด็กของคุณเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ครับผม ครับ
คุณจะส่งให้ผมแบบนี้ไม่ได้เพราะเราเอามาให้พี่ตีนาเขาคุณสะบัดให้ผมดูหน่อยได้ไหมฮะว่า
ครับผม ได้เลยครับผม
เออเชือกมัดปากถุงมันอยู่ที่ไหน
สะบัดนี้ปั๊บนี่เลยฮะ
ใส่ขยะเข้าไปเอ๊ะแล้วข้างล่างนั้นคืออะไรครับ
เป็นเชือกมัดปากถุงครับพี่ตินานี่
อ๋ออู้พี่ไม่เคยรู้นะ
ใช่ไหม
เออ
คนทั้งประเทศไม่เคยรู้
ไม่พี่ก็อยากอ๋อ
แล้วก็มัดเลย
อ๋อ
สะดวกมากๆเลยเดียวฮะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะขยงขยะพวกนี้นะครับสบายสบายได้เลยเพราะว่าเรามีของที่เอามอบให้พี่ตินาด้วยนะครับ
โอ้
อยู่นี่แล้วครับ
โอ้ย เออ
อยู่นี่ชุด gift set ถุงขยะแชมเปี้ยนครับเป็นแบบม้วนจัดมายกเซตเลยนะครับมีทั้งกลิ่นส้มกลิ่นแอปเปิลนะครับเลือกได้เลยใช
อ๋อมีกลิ่นด้วย
ใช่พี่
่
โอ้ขอบคุณ
นี
อ่ะอ่ะ
่
มากค่ะใช้ได้ทั้งปีไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะ
โอ้ยท่านเยอะอยู่พี่เยอะอยู่
ไปเลย
เหรอเยอะใช่ไหม
เออ
แล้วมัน
ใช้ง่ายไหมครับพี่
ใช้ง่ายมากๆอย่างที่ตะกี้สาธิตไปนะครับมีหลายขนาดนะครับแล้วก็มีเชือกมัดปากถุงที่มากับถุงแล้วกระชากออกมาแล้วก็มัดปากถุงแบบนี้ได้เลยทันทีก็จบสิ้นเลยนะครับผม
อ่า มัด เออโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่อยู่ห้องไหนก็หอมต้องถุงหอมแชมเปี้ยนวันนี้มอบให้พี่ตินาไป
เอาถุงหอม
มอบไปเล
เลยขอบคุณครับ
ย
ค่ะโอ้
ของดีของดี
บ้าบอเรามอบถุงขยะแป๊บเดียวโอ้ทำเสร็จเลยเหรอเนี่ยไปกันต่อเลย
มาเลยพี่ทำได้เลย
ตีท้ายครัว